ของเล่นแบบนี้น่ากลัวหรือน่าเล่น
No, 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 no!
The Monkey ถือเป็นหนังสยองขวัญเรื่องหนึ่งประจำปี 2025 ที่ดูมีคอนเซปต์น่าสนใจครับ กับเรื่องราวของของเล่นตุ๊กตาลิงตีกลอง ที่มันตีเมื่อไหร่แล้วก็ จะมีคนเสียชีวิตครับ โดยอย่างที่หลายคนทราบครับว่าตุ๊กตาลิงในเรื่อง The Monkey เนี่ยมันมาจากต้นแบบในนิยายของสตีเฟนคิงครับที่เริ่มต้นในนิยายเป็นตุ๊กตาลิงตีฉาบครับโดยตุ๊กตาลิงตีฉาบในนิยายของสตีเฟนคิงก็มีต้นแบบมาจากของเล่นในปี 1972 ตัวนี้ครับ Jumbo Jolly Chimp หรือ Musical Jolly Chimp ตุ๊กตาของเล่นที่ตั้งใจจะทำออกมาให้หน้าตามันดูตลกให้มันดูน่ารักนะครับแต่ผลสุดท้ายสิ่งที่พวกเขาทำได้กลับกลายเป็นของเล่นที่ดูแล้วน่ากลัวครับ ซึ่งอันนี้ผมเพื่อความเป็นธรรมนะครับผมไม่แน่ใจว่าไอ้ตุ๊กตาลิงไอ้ Jolly Chimp ตัวนี้เนี่ยมันน่ากลัวเพราะว่ามันน่ากลัวตั้งแต่ต้นหรือว่ามันน่ากลัวเพราะว่าสตีเฟนคิงเอามันไปเขียนเป็นนิยายเรื่องสั้นเรื่อง The Monkey ครับแต่เอาเถอะครับถ้าพิจารณาดูดีๆเนี่ยผมว่าที่สตีเฟนคิงเขียนเรื่อง The Monkey แล้วเลือกเอาตุ๊กตาลิงตัวเนี้ยมาเป็นองค์ประกอบของความสยองขวัญอาจจะเป็นเพราะว่าตัวแกเองเห็นหน้ามันแล้วรู้สึกว่ามันชวนสยองมากกว่าชวนเล่นครับ พอพูดถึงเรื่องราวของตุ๊กตาที่ชวนสยองมากกว่าชวนเล่นแบบ Jumbo Jolly Chimp หรือว่า Musical Chimp ตัวนี้นะครับมันชวนให้เรานึกย้อนกลับไปที่วัตถุประสงค์ในการออกแบบของเล่นครับเพราะยังไงซะก็ตามเนี่ยวัตถุประสงค์หลักของของเล่นมันก็คือการออกแบบของมาเพื่อเอาไว้เล่นเพื่อความบันเทิงครับซึ่งไอ้ลิงตีฉาบที่กลายเป็น The Monkey เนี่ยก็ทำให้เราเห็นว่าไอ้ความเจตนาเล่นๆกับการออกแบบของเล่นบางทีมันก็ไม่ตรงกับการรับรู้ของผู้บริโภคสักเท่าไหร่ครับที่ไม่ได้เห็นว่ามันน่ารักหรือว่ามันน่าเล่นอย่างที่เขาอยากจะให้มันเป็น ซึ่งในประวัติศาสตร์ของเรื่องราวของของเล่นเนี่ยไม่ได้มีแค่ตุ๊กตาลิง Jolly Chimp ตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้นครับมีของเล่นอีกหลายๆชิ้นครับที่เขาออกแบบมาแล้วมันดันดูแล้วน่ากลัวกว่าจะน่าเล่นครับ เริ่มต้นจากปี 1965
And the Barbie look is the fashion look. That's right.
ช่วงสมัยปี 1960 นะครับเราต้องยอมรับว่าณเวลานั้นเนี่ยของเล่นเด็กผู้หญิงอย่างตุ๊กตาบาร์บี้ฮิตสุดๆครับโดยตุ๊กตาบาร์บี้นะครับเป็นของบริษัทของเล่นที่มีชื่อว่าแมทเทลครับเมื่อบาร์บี้ของแมทเทลประสบความสำเร็จด้วยการสร้างตุ๊กตาที่มีภาพลักษณ์ขายความสวยสง่าหรูหราไฮโซ บริษัทซึ่งเป็นคู่แข่งอย่างบริษัท Hasbro ณเวลานั้นนะครับเขาพยายามจะคิดต่างครับว่าถ้ามันมีเด็กกลุ่มที่เล่นบาร์บี้อยู่เพราะว่าชื่นชอบความสวยงามหรูหราไฮโซก็น่าจะมีเด็กอีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่ได้อินกับบาร์บี้แต่น่าจะรู้สึกกับตุ๊กตาของเล่นที่ดูน่าสงสารบ้างครับ
Someone who needs lots of cuddling and affection.
Hasbro ก็เลยออกแบบตุ๊กตาเด็กผู้หญิงที่แทบจะตรงข้ามกับบาร์บี้อย่างสิ้นเชิงครับกับตุ๊กตาที่มีดวงตากลมโตแสดงความเศร้าสร้อยเสื้อผ้าก็เป็นชุดกระสอบรองเท้าก็ไม่มีใส่แถมยังมีน้ำตาปลอมหยดใหญ่ครับที่มาพร้อมกับตุ๊กตาให้ผู้เล่นสามารถติดเข้าหรือว่าถอดออกแล้วแต่อยากจะให้เธอน่าสงสารขนาดไหนครับพร้อมกับออกแบบให้มือของตุ๊กตาเนี่ยถูกปั้นยื่นออกมาคล้ายๆกับท่าขอความช่วยเหลือครับแล้วให้ชื่อว่า Little Miss No Name ซึ่งเป็นชื่อที่ขยี้ความน่าสงสารสุดๆครับเพราะขนาดชื่อน้องยังไม่มีเลยครับ สุดท้าย Little Miss No Name ณเวลานั้นถูกวิจารณ์ในแง่ลบมากๆครับในข้อหาที่ของเล่นชิ้นนี้เนี่ยมันเป็นของเล่นที่ผู้เชี่ยวชาญบอกว่าบั่นทอนจินตนาการทางบวกของเด็กๆครับหนักไปกว่านั้นมีข่าวว่าเด็กจำนวนมากรู้สึกว่า Little Miss No Name ไม่ได้น่าสงสารครับแต่เธอดูน่ากลัว และสุดท้ายของเล่นเด็กน้อยตาโตใส่เสื้อกระสอบตัวนี้ก็กลายเป็นของเล่นที่ Hasbro ยุติการจำหน่ายไปในที่สุดครับ ขณะที่ Little Miss No Name นะครับคือความผิดพลาดของ Hasbro เพราะว่าบริษัทคู่แข่งอย่าง Mattel ทำบาร์บี้ประสบความสำเร็จจนเกินไปในขณะเดียวกันตัวบริษัท Mattel เองเจ้าของบาร์บี้ก็ติดกับความสำเร็จของตัวเองเหมือนกันครับโดยเฉพาะของเล่นที่มีชื่อว่ามิชตัวนี้ครับ มิชแฮดเล่เชอร์วูดคือตัวละครที่อยู่ในเซตของตุ๊กตาบาร์บี้ครับโดยมิชเนี่ยถูกปล่อยออกมาในฐานะเพื่อนสนิทของบาร์บี้ครับโดยแมทเทลแนะนำมิชให้กับแฟนๆบาร์บี้ได้รู้จักกันในปี 1963 ครับเธอไม่ได้มาคนเดียวนะครับเธอมาพร้อมกับของเล่นที่ถูกแนะนำว่าเป็นแฟนของเธอที่มีชื่อว่าอลันครับสินค้าในชื่อว่ามิชเนี่ยตอนออกมาใหม่ๆก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับจนกระทั่งปี 2002 แมทเทลเนี่ยบรรเจิดกับความสำเร็จของบาร์บี้แบบสุดๆครับจึงมีการเปิดตัวสินค้าในลายของมิชที่มีชื่อว่า Theme Happy Family ขึ้นมาครับ Happy Family เป็นธีมของตุ๊กตาบาร์บี้ที่มีเนื้อเรื่องประมาณว่ามิชกับอลันเนี่ยเขามีลูกด้วยกันแล้วนะอะไรแบบนั้นครับวิธีคิดเนี่ยไม่ได้มีอะไรผิดแต่ว่าตุ๊กตามิชในชุดนี้เนี่ยมันแปลกเกินจะเล่นไปหน่อยครับกับการที่แมทเทลออกแบบให้ตุ๊กตามิชอุ้มท้องจริงๆครับด้วยการเพิ่มส่วนของท้องที่เป็นแม่เหล็กที่สามารถติดกับตุ๊กตาแล้วก็เอาตุ๊กตาเด็กตัวจิ๋วซึ่งเป็นลูกของเธอเนี่ยเอาใส่เข้าไปในท้องได้ครับผลก็คือณช่วงเวลาที่มิชที่ตั้งท้องได้หรือว่าตัวของเล่นเขาเรียกว่า Pregnant Mitch ออกมาวางจำหน่ายเนี่ยห้างใหญ่อย่าง Walmart เองดึงสินค้าตุ๊กตา Pregnant Mitch ออกจากชั้นวางจำหน่ายในปี 2002 ครับหลังจากได้รับข้อร้องเรียนจากลูกค้าหลายรายที่มองว่าของเล่น Pregnant Mitch ไม่เหมาะสมต่อเด็กครับเพราะผู้ปกครองยุคสมัยนั้นจำนวนมากรู้สึกว่าตุ๊กตามิชเวอร์ชันนี้ มันเป็นการส่งเสริมให้การตั้งครรภ์ในวัยรุ่นเป็นเรื่องปกติครับ ตอนนั้นเนี่ยแมทเทลพยายามจะแก้ปัญหานะครับ ด้วยการ repackage ครับเขาออกแบบกล่องสินค้า Happy Family ขึ้นมาใหม่ ด้วยการให้มีภาพครอบครัวของมิชเนี่ยอยู่บนกล่องด้วย แต่สุดท้ายวิธีการแก้ปัญหานั้นไม่ได้ผลครับทำให้แมทเทลต้องถอยครับ แล้วก็ถอดลายสินค้า Happy Family ออกไปแบบเงียบๆครับ แต่อย่างไรก็ตามจนถึงวันนี้ตุ๊กตา Pregnant Mitch กลายเป็นหนึ่งในตำนานของบาร์บี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ขณะที่ว่าหนังบาร์บี้ที่เกรตา เกอร์วิกกำกับเองเนี่ยยังมีการพูดถึงเรื่องของมิชที่ตั้งท้องเลยครับ จากตุ๊กตาของเล่นเด็กผู้หญิงไอเดียบรรเจิดมาที่เรื่องนี้บ้างครับ ชิ้นนี้เลยครับ ของเล่นยอดฮิตจากภาพยนตร์เรื่อง E.T. เพื่อนรัก พูดถึง E.T. เนี่ยนอกจากฉากที่เอเลียตปั่นจักรยานพา E.T. บินขึ้นไปผ่านดวงจันทร์แล้ว ผมว่าแฟนหนังของสตีเวนสปีลเบิร์กเรื่องนี้เนี่ยน่าจะเข้าใจได้ดีครับว่าถ้าจะทำของเล่นที่มาจากหนัง E.T. เนี่ยมันควรจะทำออกมาเป็นอะไร ใช่ครับ นิ้ว E.T. เรืองแสงได้มันคือสัญลักษณ์สำคัญของหนังครับ และณช่วงเวลานั้น บริษัทขายของเล่นอย่าง Knickerbocker Toy Co หยิบเอาสัญลักษณ์นิ้ว E.T. ที่ว่านี่แหละครับ ออกมาผลิตเป็นของเล่นตามกระแสครับ มันคือนิ้วปลอมนะครับ นิ้วปลอมเป็นนิ้วของมนุษย์ต่างดาวที่มีแสงอยู่ที่ปลายนิ้ว เหมือนกับ E.T. ในเรื่องนั่นแหละครับ ผิดเพียงแค่ว่าหน้าตาของนิ้ว E.T. ที่เป็นของเล่นเนี่ย มันหน้าตาแบบที่เราเห็นในรูปนี่แหละครับ มันก็เลยถูกล้อเลียนยกใหญ่เลยครับ แล้วกระแสการที่นิ้ว E.T. อันเนี้ยมันถูกล้อเลียนเนี่ย มันแรงจนทำให้ Knickerbocker Toy Co จำเป็นจะต้องระงับการขายของเล่นนิ้ว E.T. ในปีนั้นครับ ก่อนที่สุดท้าย Knickerbocker Toy Co เนี่ยจะประสบปัญหาทางด้านการเงิน จนบริษัทล้มละลายไปหลังจากนั้น 1 ปีครับทำให้ของเล่นนิ้ว E.T. ประหลาดประหลาดตัวนี้เนี่ยกลายเป็นของเล่นหายากครับ จากวันนั้นเนี่ยเขาขายอยู่ที่ประมาณนิ้วละ 3 เหรียญนะครับ วันเนี้ยมันอยู่ใน eBay นิ้วละเกือบ100เหรียญแล้วครับ
Oh my God!
แต่มันก็ยังหน้าตาอุบาทว์อยู่ดีนะครับ ทั้ง Little Miss No Name ตุ๊กตามิชเพื่อนของบาร์บี้ที่ตั้งท้องได้ หรือว่านิ้ว ET หน้าตาประหลาดประหลาดเนี่ย ถึงแม้มันจะเป็นของเล่นที่มีข้อเสียเรื่องมันน่าเกลียด ดูท่าทางไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่ แต่ยังไงซะก็ตาม มันก็ไม่ได้ทำร้ายอะไรหรือว่าเป็นอันตรายต่อผู้เล่นครับ ผิดกับของเล่นบางกลุ่ม ที่ไม่รู้ว่าตอนออกแบบคนทำเขาทดสอบกันยังไงครับ ถึงได้ปล่อยออกมาขายจนกลายเป็นของเล่นที่เด็กซื้อไปเล่นจนได้รับบาดเจ็บ แล้วก็กลายเป็นข่าวจนสุดท้ายของเล่นชิ้นนั้นๆต้องถอดออกจากตลาดไปในทันทีครับ เริ่มจากของเล่นชิ้นนี้ครับ Cabbage Patch Snack Time Kid
She's my Cabbage Patch Snack Time Kid. She really loves
Cabbage Patch Snack Time Kid คือของเล่นจาก Mattel ที่มาพร้อมกับคอนเซปต์ตุ๊กตาป้อนอาหารได้ครับ Cabbage Patch Snack Time Kid เนี่ยเป็นตุ๊กตาที่มาพร้อมกับขนมปลอมที่เป็นพลาสติกครับทำให้เด็กๆที่จะเล่นเนี่ยสามารถเอาขนมปลอมเนี่ยป้อนเข้าไปในปากตุ๊กตาได้ แล้วมันก็จะเคี้ยวกินเข้าไปอย่างสมจริงครับ อันเนี้ยผมว่าไม่เกินคาดใครหลายๆคนหรอกครับ ของเล่นเคี้ยวได้ของ Mattel ชิ้นนี้เนี่ยเป็นอันตรายต่อผู้เล่นที่เป็นเด็กครับ เพราะว่าบริษัทออกแบบของเล่นเนี่ยเขาไม่ได้ออกแบบกลไกการเคี้ยวที่สามารถควบคุมได้ หรือว่ามีระบบรักษาความปลอดภัยอะไรทั้งสิ้นครับ มันเคี้ยวทุกอย่างที่ผ่านเข้าไปในปากของมันครับ ไม่เว้นแม้แต่นิ้วมือหรือว่าผมของเด็กๆครับ สุดท้ายต้นเดือนมกราคมปี 1997 นะครับ Mattel ประกาศเรียกคืนตุ๊กตา Cabbage Patch Snack Time Kid ทั้งหมดโดยสมัครใจครับ พร้อมกับคืนเงินให้กับลูกค้าที่ซื้อไปเต็มจำนวนครับประมาณ 40 เหรียญต่อตัว และประกาศยุติจำหน่ายสินค้ารุ่นนี้ทั่วทั้งประเทศอเมริกาทันทีครับ จากของเล่นเคี้ยวได้มาที่ชิ้นนี้ครับน่ากลัวยิ่งกว่าครับ Wego Kite Tube Wego Kite Tube นะครับเป็นของบริษัทเครื่องกีฬาอย่าง Sport Stuff Inc ครับจริงๆมันกึ่งๆของเล่นกึ่งๆเครื่องกีฬานะครับโดยอุปกรณ์ของเล่นบวกกีฬาทางน้ำแนวใหม่อันนี้เนี่ยมันเป็นการผสมผสานระหว่างแพยางกับเครื่องร่อนครับทำให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถเอา Wego Kite Tube เนี่ยไปผูกกับเรือยนต์แล้วก็ลากจูงทำให้ไอ้ Wego Kite Tube เนี่ยลอยขึ้นไปบนอากาศได้ครับผมว่าแค่เห็นตัวอย่างหลายคนก็เกิดคำถามแล้วล่ะครับว่าเฮ้ยเล่นแบบนี้มันไม่เป็นไรจริงๆเหรอ เป็นครับ เพราะมันมีรายงานว่า Wego Kite Tube เนี่ยถูกจำหน่ายออกไปประมาณ 19,000 ชิ้นนะครับ หลังจากจำหน่ายไปเรียบร้อยแล้วก็เกิดรายงานอุบัติเหตุร้ายแรงตามมาในช่วงระยะเวลาสั้นๆครับ โดย CPSC หรือ Consumer Product Safety Commission คณะกรรมการด้านความปลอดภัยสินค้าผู้บริโภคสหรัฐอเมริกา มีรายงานครับว่าเกิดอุบัติเหตุที่เกี่ยวข้องกับ Kite Tube เนี่ยจำนวนประมาณ 39 ครั้งครับ โดย 29 ครั้งผู้เล่นได้รับบาดเจ็บจนต้องเข้าโรงพยาบาลครับ และมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 2 รายในสหรัฐอเมริกาครับ จนสุดท้ายท้ายสุด Sport Stuff ต้องถอนสินค้าออกจากตลาดไปในช่วงกลางปี 2006 ครับ แต่ที่แย่ไปกว่านั้นก็คือบริษัทเจ้าของสินค้าเนี่ยมีการหยุดการดำเนินการหลังจากมีการยุติการจำหน่ายสินค้าไปได้ไม่นานครับทำให้ผู้บริโภคที่ซื้อไอ้เครื่องร่อนที่ว่าไปเนี่ยแล้วได้รับความเสียหายจากการเล่นมันเนี่ยไม่สามารถไปเรียกร้องหรือว่าร้องเรียนความเสียหายที่เกิดขึ้นจากสินค้านี้ได้หลังจากนั้นครับ ถ้าของเล่นกินนิ้วกับของเล่นเหินเวหายังดูอันตรายไม่พอ ตำนานสินค้าของเล่นสุดอันตรายก็คือสินค้าจาก Hasbro ตัวนี้ครับ Javelin Dart สินค้าที่ออกจำหน่ายในปี 1970 ของเล่นชิ้นนี้ไม่ซับซ้อนครับ มันคือลูกดอกยักษ์ 4 อัน เป็นแพ็คมาพร้อมกับห่วงสีเหลือง วิธีเล่นก็คือวางห่วงสีเหลืองเอาไว้ไกลๆนะครับ แล้วก็แข่งกันปาลูกดอกยักษ์เนี่ยให้มันไปปักอยู่กลางห่วงนั้นให้ได้ จริงๆมันเป็นกีฬาครับ เขาเรียกว่า lawn dart ซึ่งดูแล้วก็ไม่เห็นจะมีอันตรายอะไร ถ้าเราเล่นถูกต้อง 100% นะครับ แต่อย่างที่เรารู้ครับ ถ้าสินค้ามันจำหน่ายออกมาเป็นของเล่นเด็กเนี่ยยังไงซะก็ตามเลี่ยงไม่ได้ครับที่มันจะต้องเกิดอุบัติเหตุ และอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากสินค้าประเภทนี้มันส่งผลรุนแรงเกินไปครับ โดยหลังจากสินค้า Javelin Dart มีการวางจำหน่ายนะครับ มีการรายงานว่าพบผู้บาดเจ็บจากของเล่นชนิดเดียวกันมากกว่า 6,000 รายครับ และมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 3 รายจากการเล่นของเล่นชนิดดังกล่าวหนึ่งในคุณพ่อของเด็ก 7 ขวบนะครับที่เสียชีวิตจากของเล่นชนิดนี้เนี่ยแกชื่อว่าเดวิดสโนว์ครับ ในช่วงระยะเวลานั้นเนี่ยมิสเตอร์สโนว์แกออกมาเรียกร้องให้มีการยุติการจำหน่ายของเล่นประเภท lawn dart อย่างเด็ดขาด เพราะไม่อยากจะให้มีใครต้องเผชิญชะตากรรมเช่นเดียวกับลูกสาวของแกครับจนในที่สุด 19 ธันวาคม ปี 1988 คณะกรรมการด้านความปลอดภัยสินค้าผู้บริโภคสหรัฐอเมริกาได้มีการลงมติแบนสินค้าเครื่องเล่นลูกดอกสนามที่มีปลายแหลมทั้งหมดอย่างถาวรครับ โดยห้ามผลิต ห้ามนำเข้า หรือห้ามจำหน่ายสินค้าชนิดนี้ในสหรัฐอเมริกาอีกต่อไปทำให้ภายหลังจากนั้นนะครับการแข่งขัน lawn dart จำเป็นจะต้องมีการพัฒนาอุปกรณ์เพื่อให้มีความปลอดภัยต่อผู้เล่นในลำดับต่อมาครับ นี่แหละครับเรื่องราวความน่ากลัวของของเล่นไม่ว่าจะในมิติของหน้าตาภาพลักษณ์หรือในความปลอดภัยของตัวของเล่นเองครับซึ่งชีวิตจริงมันไม่ได้เหมือนในหนังครับถ้าของเล่นบางชิ้นมันไม่ได้ถูกออกแบบมาอย่างรอบคอบจริงแล้วก็ต่อให้ลิงไม่ตีกลองมันก็ส่งผลเป็นอันตรายถึงชีวิตเราได้ครับ <laughs>